เดิมเดิมเดิมรถสวยมากค่ะ และรถคันนี้นะคะได้เบาะหนังนะคะทั้งคันผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว สี่แสน กว่าบาทกับ เอช อาร์ วี รุ่นนี้ค่ะ คันนี้นะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด ค่ะทุกคน วันนี้ได้มาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยได้รถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดงใช้งานเพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น และสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตออกตัวก่อนเลยค่ะ วันนี้เอารถนะคะที่ยังไม่ได้เก็บงานมาให้ทุกท่านได้ดูอีกแล้วค่ะ นี่เลยสำหรับใครๆหลายๆคนอยากรู้ว่า เอ้ย บอยรถบ้านเวลาเราซื้อรถอย่างแรกเลย รถสภาพเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เน้นโครงสร้างเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ผ่านการทำสีใดๆ เดี๋ยวจะพามาดูตำหนิค่ะสำหรับตำหนิคันนี้นะคะ นี่บอกเลยว่ามีจุดเดียวที่นี่ดูและสะดุดตาก็คือในส่วนของสะเก็ดหินค่ะ มีแค่สะเก็ดหินจริงๆค่ะคันนี้ส่วนที่เหลือคือเดิมเดิมเดิมรถสวยมากค่ะ มาด้านข้างคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนยางบริดจสโตนมาให้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางยังแน่นอยู่สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ นี่ โอ้โหทุกคนภายในใหม่มากๆ และรถคันนี้นะคะได้เบาะหนังนะคะทั้งคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน เบาะของเขาเนี่ยในส่วนของเบาะคนขับเบาะปรับไฟฟ้าอีกด้วย ภายในเลี่ยมเชี่ยมมาก โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสภาพคุ้มแน่นอนนะคะ ใครได้ไปเนี่ยด้านหลังคันนี้นะคะ เบาะแถวหลังสามารถพับเรียบได้อีกด้วยนะคะ รถเนี่ยโดยรวมนี้ถือว่ารับได้เลยกับรถที่ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ โครงสร้างเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะคันนี้โครงสร้างเนี่ยเดิมๆน็อตไม่ขยับนะคะ ก็จะเห็นแค่มีรอยฝุ่นรอยอะไรนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะคะ รถที่ยังไม่ได้เก็บงานก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่อยากให้สังเกตนะคะในส่วนของน็อตนะคะ ทุกอย่างคันนี้เนี่ยนะคะ พร้อมมากๆ และรถคันนี้เนี่ยมีเล่มพร้อมโอนนะคะ เลขไมล์ของเขาเนี่ยเข้าศูนย์ล่าสุดอยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ตอนนี้ เก้าหมื่น กว่าโล เดี๋ยวเราเข้าศูนย์ให้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ห้องแห้งๆเลยนะคะ ห้องเครื่องแห้งมาก ไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใด และพามาดูนี่เลยซูม ซูมเข้าไปเลย หัวน็อตไม่ขยับนะคะ หัวน็อตไม่ขยับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แผ่นมอกแผ่นเพจทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะคะคันนี้ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะทุกคนกิฟขนาดนี้นี่กล้าพูดเลยว่าคันนี้เนี่ยรถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวนะคะหลังจากที่เรารีวิวไปนะคะเราก็จะเอารถเนี่ยไปคลีนสปา แล้วก็อีกอย่างก็จะเอาไปเก็บริ้วรอยสะเก็ดหินตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาออกห้างใหม่ๆนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าแสนเลยนะคะ แต่วันนี้ราคาของเราขายกันแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจรุ่นนี้นะคะ อยากจะดูรายละเอียดหรือรูปภาพเพิ่มเติมหลังจากที่เราเก็บงานนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือทักแชทมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานส่งรายละเอียดนะคะ หลังจากที่เราเก็บงานคันนี้กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ